สวัสดีครับ ผมนายสุวิทย์ไอสมสุข ID 1560208272วันนี้จะมานำเสนอเรื่องการแบ่งส่วนตลาดนะครับ คำอธิบายครับ เป็นการแบ่งกลุ่มใหญ่ที่มีลักษณะต่างกันครับ ให้เป็นกลุ่มย่อยที่มีความเหมือนกันเพื่อให้การตลาดได้ดียั่งยืนนะครับ การแบ่งตลาดอุตสาหกรรมครับ เกณฑ์จุลภาค ก็จะขึ้นอยู่กับภูมิศาสตร์ ธุรกิจการซื้อนำผลิตภัณฑ์ไปใช้ครับ ในเกณฑ์มหภาคก็ขึ้นอยู่กับ ความสัมพันธ์การซื้อวิธีการซื้อและผู้ตัดสินใจครับ
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปพี่
การแบ่งที่ดีครับ ต้องวัดค่าได้มีขนาดใหญ่พอ เข้าถึงตลาดได้ และมีการตอบสนองครับ ส่วนการแบ่งเกณฑ์ความน่าสนใจนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตามการตลาดครับ ตามการแบ่ง แล้วก็ตามลักษณะของกิจการครับ แบ่งจากเกณฑ์ผู้บริโภคนะครับ ขึ้นอยู่กับประชากรศาสตร์ ภูมิศาสตร์ จิตวิทยา พฤติกรรม และความภักดีครับ พฤติกรรมจะแบ่งโดยใช้ แบบใช้มาก ใช้ปานกลาง ใช้น้อย แล้วก็ไม่ใช้เลยครับ ผลลัพธ์ที่ได้หลังการแบ่ง ก็คือส่วนตลาด ตลาดเป้าหมาย แล้วก็ส่วนถือครองตลาดครับ ขอบคุณครับ